กราบสวัสดีคุณผู้ชมและ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู สาม สายพันธุ์ปลาหางนกยูงที่ได้รับความนิยมสูงมากที่สุดในฟาร์มของผมนะฮะซึ่ง สาม สายพันธุ์นี้จะมีปลาอะไรบ้างและน่าสนใจแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ผมขอคนละหนึ่งการติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย เดี๋ยวไปชมกันเลย let's go อันดับที่หนึ่งครับปลาหางนกยูงหูช้าง Dumbo Red Tail ครับตัวนี้จะเป็นปลาหางนกยูงสายอ่างบัวที่มีหูเป็นหูช้างหูใหญ่แบบนี้นะครับเลี้ยงง่ายแล้วก็มีความสวยงามมากๆนะครับเป็นปลาที่ตัวใหญ่ด้วยนะครับจะใหญ่มากๆในสายอ่างบัวนะถ้าเทียบกับพวกตันโจสายพันธุ์นี้จะตัวใหญ่กว่านะครับนี่คือปลาหางนกยูงที่ได้ความนิยมสูงอันดับหนึ่งในเดือนนี้นะครับเพื่อนๆก็เป็นอีกหนึ่งปลานะครับที่โคตรน่าเลี้ยงเลยนะครับสำหรับหูช้างดัมโบ้นะครับเอ ส่วนอันดับสองปลาหางนกยูงที่ได้ความนิยมยอดฮิตตลอดกาลของฟาร์มผมก็คือเจ้านี่เลยครับปลาหางนกยูงตันโจครับปลาหางนกยูงที่มีลักษณะเหมือนกับปลาคาร์ฟตันโจจิ๋วนะครับเขาเลี้ยงรวมนะฮะในอ่างจะสวยมากๆเป็นปลาหางนกยูงที่ตัวเล็กนะครับและมีสีสันโดดเด่นโดยลักษณะหัวเป็นสีแดงตัวขาวหางแดงนะครับตัวเมียจะสวยมากสายพันธุ์นี้นะครับเอ่อเป็นปลาที่ผมนะฮะเลี้ยงมานานแล้วก็เป็นปลาที่ลูกค้าของผมนะฮะชอบมากที่สุดเลยสำหรับสายอ่างบัวนะครับเพื่อนๆนี่ฮะอันดับสองของเราปลาหางนกยูงตันโจครับสายอ่างบัวยอดนิยมอันดับสามต้องยกให้เจ้านี่เลยครับปลาหางนกยูงทักซิโดตันโจครับโดยลักษณะนะฮะจะคล้ายกับตันโจเป็นปลาหางนกยูงตัวเล็กเลี้ยงเป็นฝูงสวยงามมากๆนะครับเขาจะมีหัวเป็นสีแดงส่วนลำตัวนะครับของตัวเมียจะเป็นสีดำนะฮะแล้วก็หางจะเป็นสีแดงนะฮะจะตรงข้ามกับตันโจขาวของเราซึ่งแตกต่างกันแค่สีตรงกลางลำตัวนะครับแล้วก็เป็นปลาที่มีความสวยงามมากๆปลาตัวนี้เหมาะกับอ่างที่เป็นอ่างสีขาวนะครับหรือว่าอ่างปูนอ่างซีเมนต์ตอบโจทย์มากๆเลยครับในลักษณะของปลาดำนะครับเพื่อนตัวนี้เลี้ยงง่ายแล้วก็ทนที่สุดแล้วนะครับสำหรับสายอ่างบัวนะครับเป็นปลายอดนิยมเลยนะครับสามสายพันธุ์ของเรานะครับ